ครับต่อไปนะครับ ฝ่ายคู่แข่งขันเขาจะเดินหมากมาตรฐานหรืออีปุ่มมานะฮะเราจะแก้ แก้ในในเล่มหกนี่นะครับ เราจะใช้สามตัวเรียง หลังนะครับทรง ทรงดาวนะเราจะเดินเป็นทรงดาวนะครับ เข้าเข้า เข้า เข้าแก้ไขนะครับ แปดมาสิบเอ็ดนะ ยี่สิบห้าไปยี่สิบสอง สิบเอ็ดสิบห้า ยี่สิบเก้ายี่สิบห้า สี่แปด ยี่ยี่สิบหก ยี่สิบสาม อย่างนี้เขา ฝ่ายคู่แข่งขันไม่มาสามตัวเรียงแน่นอนละอาจจะเป็นมาตรฐานหรืออีปุ่มนะครับ เราก็เดิน ยี่แปดไปยี่สิบสี่ใช่ไหมมาอย่างนี้มาตรฐานนะครับ มาอย่างนี้มาตรฐานมาอย่างนี้อีปุ่มนะครับ ก็ ทั้งสองแบบนี้นะครับสองแบบนี้เราก็จะแก้ด้วยสามตัวเรียง เราก็จะเดินเป็นสามตัวเรียงหลังนะครับ สู้กับ สู้กับมาตรฐานหรืออีปุ่มนะครับถ้าสมมุติว่าเราเดินแบบนี้นะครับ แล้วก็แบบนี้ก็ขึ้นเป็นโจรหลังนะครับในเล่มยี่สิบเอ็ดเนี่ยเราเราอยากเดินโจรหลังก็ ในเล่มยี่สิบเอ็ดนะฮะ เดินเป็นโจรหลังแบบนี้ก็สู้กันได้นะครับ โจรหลังก็ อาจจะเป็นรองนิดหน่อยนะครับ แต่ลูกเล่นเยอะแยะแพรวๆนะฮะ แพ้ชนะกันได้นะครับ